โยโยโยสวัสดีครับเฟซซีคลึงหนุหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคืึหนหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพีพีนในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรก3คู่เก่าช่วซาอิตาลีนะครับเริ่มที่เวลาทเที่ยงคืนครึง่งเอมโปลีจะเปิดบ้านเจออินเตอร์มิลานครับเอมโปลี11แต้มจากการชนะ2เสมอ5แพ้2เกมล่าสุดบุกเสม, 5, 2, สม 1, อปารีสหนึ่งต่อหนึ่งนโครับ เล่นกับโอลาโซบักเคนนะครับเจอกับอินเตอร์มิลาน18แต้มจากการชนะ5เสมอ3แพ้1เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอยูเวนตุสมา4ต่อ4นะครับต้องเช็คฮาคารชันฮานรูครับแนวตรงกลางก็มีเตอร์ซินสกี้นะที่แล้วยิงได้นะครับมีอออริกมาคิดทายานคู่หน้า เราตโลกกับมาคุสซูราเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับแต่ต้องดูว่าจะเป็นอ n นอตวิชหรือว่าตาเรมี่สอดแทรกหรือไม่ครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วอินเตอร์ชนะไปกลับในบ้าน2-0เกมเยือน1-0คู่นี้ก่อนเกมอินเตอร์บุกมาเป็นต่อแน่นะครับแม้ว่าอินเตอร์จะสดุดเกมล่าสุดแม่แต่ว่าเกมเยือน เอมปอรี oli, หนนี้ดูมีโอกาสเยอะนะครับเอมปอรี oli, ช่วงหลังฟอร์มก็แย่ด้วยครับวัดใจอินเตอร์มิลานจะบุกชนะแน่การันตี1ประตูไปลุ้นประตูที่2ครับคู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับเวเนเซียจะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซเวเนเซียมี5แต้มจากการชนะ1เสมอ2แพ้6เกมล่าสุดบุกเสมอมอนซ่า1นต่อนะครับจาลูกาบูซิโอเกตตโนโอริสตานิโอกองหน้าเยอเฮลโปฮานปาโลหัวหอกชาวฟินแลนด์นะครับในขณะที่อูดิเนเซ่มี16แต้ม จากการชนะ5เสมอ1แพ้3เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกายอรี่มา2-0นะครับเจสเปอร์คัสตอมคุณตรงกลางครับแนวลุกลอเรนโซลูก้ากับแคน n นนเดวิสนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันอูนิเซก็ชนะไปกลับในบ้าน3-0เกมเยือน2-1ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันมาว่าอูนิเซจะมาเยือนนะครับแต่ภาพรวมดีกว่าเยอะนะครับเวเนเซียนี่4นัดหลังสุดได้แต้มเดียววัดใจอูนิเซ่ปิดประตูแพ้นะครับไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับ ปิดคาที่เวลาตี2:45นะครับไปดูอัตแลนตาทีมฟอร์มแรงจะเปิดบ้านเจอมอนซาครับอัตแลนตา16แต้มจากการชนะ5-1แพ้3เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเวโรนามา6-1นะครับสี่นักเตะท,ที่ยิงได้ในเกมล่าสุดทั้งมาเชนดารูนชาวเดเตลารเร่ยิงคนประตูนะครับแล้วก็เดวิลาลูคแมนกับมาเตโอเรเตกีนี่ยิงคนละสองลูกพร้อมลงเล่นหมดนะครับเจอกับมอนซามี8แต้ม จากการชนะ1เสมอ5แพ้3เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเวเนเซียมา2ต่อ2นะครับมีวาเลนบองดูติดโทษแบนลงไม่ได้นารุกก็นำโดยจาูก้าคาปารี่ดันนี่โมตามิลานยูริชนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันอัตตันตาเอาชนะไปกลับในบ้าน30เกมเยือน21ก่อนเกมอัตตันต้าเป็นต่อเยอะมากนะครับดูแล้วแม่ชั่วโมงนี้แม้ว่ามอนซา สานัดหลังสุดจะไม่แพ้แต่บุกปิแอตาลันตาต้านยากครับเกมรุกดุดันอัตลันตาชนะมา3เกมติดยิงกระจายด้วยครับประตูแรกมาไวน่าจะหลายอัตลันตาจะเปิดบ้านชนะขาดถึง2ประตูครับสรุป3คู่นะครับชอบอินเตอร์มิลานอูดิเนเซ่และอัตลันตาครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย